ปุ๋ยบัวทิพย์ ได้มาเสนอ ผมก็เลย อยากทดลองครับ พอใช้แล้วก็ได้ผลเป็นที่น่าพอใจครับ
เมื่อก่อนนี่ใช้เคมี
ครับผมเคมีอย่างเดียวครับ แต่ตอนนี้หันมา
เคมีอย่างเดียว
ใช้สลับกันครับ คือตอนแรก ตอนนี้ใช้สลับกันครับ
ใช้เคมีสลับ
สลับครับสลับครับ
อ๋อ
อินทรีย์
ครั้งแรกนี่เตรียมดินใช้อะไรใช้
ตอนแรกใช้เป็นอินทรีย์ครับ
เป็นอินทรีย์ก่อน
ครับผมอินทรีย์
อินทรีย์คือของบัวทิพย์เลยเนาะ
ก่อนปลูกครับ ครับผมก่อนปลูกก่อนลงต้นกล้าก่อน ช่วงไถพรวนครับ
ครับ แล้วอันนี้เนื้อที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
เนื้อที่ประมาณ3 งานครับผม
3 งานใช้กี่กระสอบครับ
2 กระสอบครับ
2 กระสอบ
ครับตรงนี้เป็นอีกแปลงหนึ่งครับที่ใช้ปุ๋ยของบัวทิพย์มาตั้งแต่เริ่มปลูก จนกระทั่งใกล้จะเก็บลูกแล้ว
ครับ
ตอนนี้สภาพก็ยัง จากดูจากที่มองครับ ถือว่าเห็นผล
แตกต่างจากเคมียังไงครับ
แตกต่างคือ ปุ๋ยของเรามันจะเริ่มค่อยๆครับมันจะเติบโตขึ้นพร้อมๆกัน
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการแตกแหนง แตกยอด แล้วก็ลำต้นที่แข็งแรง
อ๋อลำต้นจะแข็งแรงกว่า
ครับแข็งแรงกว่าครับ แต่สังเกต ถ้าเคมีล้วนๆนั้นนี่สิเวลาลมพัดลงมามันจะล้
อ๋อมันจะล้มแต่
มง่ายกว่า แต่ว่า ตัวนี้มันจะพัฒนาเริ่มจากระบบรากของเราเลยครับ
ครับรากจะดีขึ้น
ครับจะดีขึ้น
อืม
แล้วก็พัฒนา
เวลาลมพัดนี่บ่มี
จากรากพอรากกินอาหารได้ปุ๊บมันจะส่งแหนง
เวลาผู้ใดใช้เคมีหลายหลายนี่มันจะอ่อนลมพัดมันจะอ่อนล้มไปเลย
ก็ ยอด ดอก ผลพร้อมกัน
ครับ
ตั้งแต่ต้นเลยครับ
ต้นมันจะแข็งแรง
ครับผมพอมีแหนงปุ๊บมันจะมีดอกมันจะมีลูกมาเลย
อ่า
มันจะมีลูกเป็นชั้นเป็นชั้นมาเลยครับ
ลูกเยอะ
นี่ผักชีครับ
อ่ารากขาวมาก
ดูรากดูราก
ระบบรากครับ
ดูราก ดูใบดูใบตั้งขึ้นหน่อยค่ะอ่า
แข็งแรง ใบ ครับ
ค่ะ
อันนี้ปลูกแซมใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับปลูกแซมครับ
อืม
ปลูกแซมกับต้นพริก
อืม
สำหรับผลผลิตต่อไร่ของปุ๋ยบัวทิพย์เรานะครับ จากยอดจริง ที่ผมได้ เก็บผลผลิตออกมา แล้วก็ขายสู่ตลาด ตอนนี้หนึ่งไร่หนึ่งอยู่ประมาณที่ตัน 5ครับ
ค่ะ ภูมิใจที่ได้ใช้ปุ๋ยบัวทิพย์ค่ะ
ครับ
ปุ๋ยบัวทิพย์นี้ใช้แล้วต้นแข็งแรงค่ะ
ครับ
ใบจะไม่
ไม่เหี่ยว
เหี่ยวค่ะ
อืม
เวลาที่เราไม่ได้รดน้ำหลายวันมันจะไม่เหี่ยวเหมือนปุ๋ยเคมีค่ะ
เยอะมากเลย
ครับ อันนี้คือ
ได้น้ำหนักดี
พื้นที่ที่ผมเก็บผลผลิตไปแล้วครับ
เจ้าได้48,000
ที่ทดลองใช้ปุ๋ยบัวทิพย์ของเราดู ผลผลิตออก ทั้งหมดยอดตรงนี้รวม
โอ้เดี๋ยวที่เดียว
885 กิโลครับ
ใช้กี่กระสอบครับปุ๋ย
อันนี้2 กระสอบครับ
บัวทิพย์ 2 กระสอบ
ครับ
เนื้อที่กี่ไร่ครับเนี่ย
เนื้อที่ประมาณ2 งานครับ
2 งาน ข้อแตกต่างจากที่ยังไม่ได้ใช้
อ๋อ
เมื่อก่อน
ครับผมน้ำหนัก แตกต่างที่น้ำหนักครับ และก็กิ่งก้านสาขาความสมบูรณ์ของต้น ครับลำต้นก็แข็งแรง ทีนี้ มันก็เป็นผล ต่อเนื่องถึงไอ้ลูก
ลูกเยอะ
ของใบตองพริกครับมันช่วยให้ลูกเยอะ เยอะขึ้น